ตัวละครที่แฟนๆ ไม่น่าให้อภัยในโลกอนิเมะนั่นเองค่ะ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคล ที่พวกเราเนี่ยก็รวม list มาจากแฟนดอมทั้งไทยและต่างชาติ แล้วก็มีการพูดถึงเวลาตัวละครพวกนี้ออกมาเนี่ย คนก็จะมีการแบบว่าฉันไม่ให้อภัยกับสิ่งที่นายทำนายทำเกินไป เธอทำร้ายลูกของฉันมามีฉันจะไม่ยอมอะไรประมาณนี้นะคะ
ตัวละครตัวต่อมาฮะคุณลุงมาโดะถ้า
อ่
อ่
ใครจำได้
า
า
ก็คือเป็นลุงมาโดะที่มาจากเรื่องโตเกียวกูเป็นหน่วย ซี ซี จี เหมือนเป็นแบบพนักงานขั้นสูงอะไรเงี้ย character ลุงแกเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงความโหดร้ายของลุงแกเลยฮะลุงแกเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มีอุดมการณ์ที่จะกำจัดกูเนี่ยให้หมดสิ้นไป
อ่า
แต่ว่าแกเนี่ยดันไปฆ่าตัวละครที่มันแบบมันไม่สมควรที่จะตายหลาย ๆตัว
ใช
ตัวละค่รที่มันดูไร้เดียงสาดูแบบครอบครัวเล็ก ๆ แต่ว่าเป็นกูเขาก็ฆ่าทิ้งมันหมดฮะอย่างที่พูดแหละก็คือฆ่าไปเรื่อย
อืม
แล้วก็ผมว่าอันนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่ความเข้าใจนะมันเป็นแบบ concept ของเรื่องเลยก็คือตัวของมาโดะที่ทำสิ่งสิ่งนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันเป็น concept ของเรื่องเลยก็คือว่ามนุษย์อะต้องจัดการกูเพราะกูเนี่ยแม่งกินอะไรไม่ได้นอกจากเนื้อมนุษย์เป็นคำถามที่แบบมันจะถามเราทั้งเรื่องอะสำหรับเรื่องนี้ถ้ากูไม่กินมนุษย์อะกูก็อยู่ไม่ได้แล้วจะทำยังไงให้มันอยู่ร่วมกันได้คือกูบางตัวมันก็แบบมันก็นิสัยดีฮะกูบางตัวก็กินไปเรื่อยกินแบบกินมนุษย์ไปเรื่อยเหมือนปีศาจ
อืม
อืม
เลยแต่ว่ากูบางตัวเนี่ยเขาก็มีชีวิตธรรมดาเหมือนมนุษย์ปกติทั่วไปซึ่งลุงมาโดเนี่ยไม่ได้เลือกที่จะฆ่ากูตัวใดตัวหนึ่งแต่ว่าแกฆ่าหมดมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแกเนี่ยถึงกลายเป็นตัวละครที่คนไม่ค่อยชอบที่หน้าเท่าไหร่
ใช่ ตัวละครต่อไปครับผมก็คือเป็นตัวละครที่ชื่อว่าอิคาริเกนโดโดยที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาเป็นคุณพ่อยอดแย่แห่งชาติครับผมตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่แบบว่านอกจากจะเป็นคนที่ถูกตราหน้าว่าเป็นคุณพ่อยอดแย่แห่งชาติแล้วเนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่
อืม
manipulate สุดๆเพราะว่ามีการหลอกใช้ตัวละครหลายตัวมากไม่ว่าจะเป็นแบบว่าทั้งนักวิทยาศาสตร์องค์กรรัฐบาลอะไรต่างๆนานาแล้วก็ยังเป็นตัวละครที่ต้องบอกเลยว่ากำลังจะมี
อืม
The Movie กลับมาฉายในประเทศไทยครับผมเป็นภาค
อ่า
สามจุดศูนย์บวกสามจุดหนึ่ง เป็นภาคสุดท้ายของตัวซีรีส์แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าตามเรื่องของอีวานเกเลียนมาสามารถไปดูได้ครับในวันที่ สิบสาม นี้ก็คือถ้าเกิดว่าคุณไปดูคุณจะเกลียดอิคาริเกนโดมากขึ้นไปอีกนั่นเองครับผม
ตัวต่อไปนะคะ ตัวละครนี้นะคะ เอาเป็นอนิเมะเก่าในตำนาน เป็นอนิเมะที่ได้รับสมญานามในเรื่องนี้ว่าเรือสวยหรือ Nice Boat ใครนะคะที่เป็นแฟนอนิเมะมาตั้งแต่สมัยยุคดึกดำบรรพ์ในตั้งแต่สมัยเป็นการ์ตูนตาหวานตาโต คุณจะต้องรู้จักเรื่องนี้กับเรื่อง School Days ซึ่งตัวละครที่ทุกคนไม่ให้อภัยนะคะ ก็คือแน่นอนว่าเป็นพระเอกของเรื่อง
อืม เป็นพระเอกเลยทีเดียว
ใช่มาโคโตะคุงเป็นตัวละครที่ไม่น่าให้อภัยจริงๆค่ะ ไม่น่าให้อภัยตั้งแต่ตอนแรกยัน อี พี สุดท้ายนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรตรรกะเขาดูไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าตัวของมาโคโตะเนี่ยสิ่งที่เขาทำเขาไปเนี่ยมันแย่มาก เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แนวแอคชั่นนะคะ จะเป็นแนวแบบว่าโรแมนติกดราม่าแล้วก็ปวดตับแบบว่าสุดๆ
ทีเดียว
คือถ้าใครผ่านเรื่องนี้มาได้เนี่ยเรื่องอื่นคุณดู soft เลย มันจะเป็นเรื่องราวที่พูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่ค่อนข้างเจ้าชู้พล็อตของเรื่องเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นรักยี่สิบสามสิบเศร้าพระเอกฮาเลมเรื่องอื่นอ่ะจะไม่มีการแบบว่าโดนตราหน้าแบบนี้เพราะสิ่งที่เขาทำมันโหดร้ายมากๆ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นวีรกรรมที่เขาเหมือนจะชอบโคโตโนฮะหรือนางเอกเขาได้ทำการชอบเธอก่อนคนแรกตั้งใจจะจีบคนนี้
อืม
และก็มีเขาจะเรียกคนนี้ว่าเบอร์สองหรือคนรองนางรองเขาชื่อเซไกเซไกเนี่ยเป็นตัวละครเพื่อนพระเอกคนหนึ่งที่เข้ามามีความสัมพันธ์ตอนแรกก็คิดว่าอ่ะมันจะเป็น feel เหมือนอนิเมะเหมือนปัจจุบันที่อ่ะรักสองสามเศร้าเพื่อนสนิทสองสามคนนางก็ทิ้งนางเอกไปเลยค่ะ
อ่า
แล้วนางก็ไปอยู่กับเซไกกับนางรองไปเลย
อืม อ่า
แต่บังเอิญว่ามันไม่จบไงเพราะมันเข้าวินตั้งแต่ตอน อี พี แรกๆเลย ทุกคนก็แบบโอ้โหทำไมมันเข้าวินเร็วจังแสดงว่ามีโอกาสพลิกล็อกกับนางเอกพอไปพอมาสักพักหนึ่งเนี่ยที่เขาไม่น่าให้อภัยต่อก็คือ
โอ้โห เออ
แทนที่เขาจะอยู่กับคนนี้ตลอดรอดฝั่งเขาเนี่ยไปกินเล็กกินน้อยเจ้าชู้ไปได้กับคนนั้นคนนี้ไปทั่วเขาอะนอกจากจะได้กับเซไกอะเขาก็ยังแบบมี
อืม
something กับผู้หญิงในห้องหรือนอกห้องหรือ everything จิงกาเบลที่เข้ามา แล้วก็ปล่อยให้ตัวของนางเอกของเราอะหรือโคโตนะฮะน้องผมยาวเนี่ยเป็นบ้าไปเลยอะคือสติแตกไปเลยแบบว่า
เออ
ลูกตาแววตานางแบบไร้แววตาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือบางครั้งเนี่ยความชั่วร้ายเนี่ยมันไม่ได้มาในรูปแบบของการยึดครองโลกมันมาในรูปแบบความเจ้าชู้ครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ทีมงานบางคนเขากำลังแบบ
อ๋อ อ่าเจ้าชู้อ่าชื่อย่อฟอฟัน
ปอฟันจุดขึ้นต้นด้วยภูลงท้ายด้วย
เออ ชิด
ตัวละครตัวที่เก้าฮะก็เป็นตัวละครที่ถ้าพูดถึงว่าตัวละครที่ไม่น่าให้อภัยเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องมีภาพอีตัวละครนี้ขึ้นมาแน่นอนในอนิเมะเรื่องหนึ่งซึ่งอนิเมะเรื่องนั้นเนี่ยก็เป็นอนิเมะขึ้นหิ้งมากๆผลโหวตของแฟนคลับเนี่ยก็คือเป็นอนิเมะที่ดีที่สุดตลอดกาลเรื่องนั้นก็คือ Fullmetal Alchemist อันนี้ก็จะพูดถึงแค่เวอร์ชัน Brotherhood แค่นั้นเนาะเขาคนนั้นเนี่ยก็คือโชทักเกอร์นั่นเองฮะซึ่งตัวของเขาเนี่ยจะโผล่มาในต้นเรื่องเลยแล้วก็เป็น
อืม อ่า
Impact แบบสุดๆในเรื่องซึ่งวีรกรรมของเขาเนี่ยที่แฟนคลับเนี่ยต้องบอกว่าแหยงกันไปเลยแหละก็คือการที่เขาเนี่ยแสวงหาการที่เขาเนี่ยจะได้สอบเข้าไปเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุของทางการฮะก็คือสิ่งที่แกพยายามจะสร้างมาตลอดฮะก็คือสิ่งมีชีวิตจากวิชาเล่นแร่แปรธาตุการสร้างสิ่งมีชีวิตจากวิชาเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยมันเป็นข้อห้ามขั้นสูงสุดเลยของวิชาเล่นแร่แปรธาตุแต่ว่าตัวของโชทักเกอร์เนี่ยเขาไม่กลัวเลยฮะเขาไม่กลัวการเกิด
นัก อืม
rebound เขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเขาต้องการที่จะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุของทางการมากกว่าโดยตัวของโชทักเกอร์เนี่ยแกจะพยายามสร้างสิ่งมีชีวิตจากสิ่งมีชีวิตด้วยกันก็คือการรวมสิ่งมีชีวิตทั้งสองสิ่งเนี่ยเข้าด้วยกันซึ่งสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยในเรื่องเขาเรียกว่าคิเมล่านั่นเองครับผมซึ่งครั้งแรกเนี่ยเขาจะใช้เมียของเขาในการรวมกับสิ่งมีชีวิตบางอย่างเนี่ยเพื่อเป็นคิเมล่าเออ
อืม อืม เออแต่ว่าพูดได้แค่สองคำ
ไอโชทักเกอร์เนี่ยด้วยความที่มันมุ่งมั่นเนี่ยมันอยากจะทำให้ได้เออครั้งนี้เนี่ยโดยตัวของเขาเนี่ยก็ได้ทำการสร้างสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งขึ้นมาเหมือนเป็นหมาครึ่งมนุษย์ที่พูดได้ด้วยพูดแบบว่าอยากตายหนูเจ็บเหลือเกินหนูเจ็บเหลือเกินอะไรประมาณนี้เอ็ดเวิร์ดกับอาลเนี่ยก็ได้มารู้ทีหลังว่าไอตัวสิ่งมีชีวิตสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็คือน้องหมาในบ้านของโชทักเกอร์นั่นแหละฮะและก็ตัวของนีน่าที่ได้รวมร่างกันแล้วซึ่งเป็นลูกสาวแท้ๆของโชทักเกอร์เองซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ขัดต่อมนุษยธรรมมากๆเลยสำหรับสิ่งที่โชทักเกอร์ทำลงไปเป็นเรื่องดราม่าที่แบบโชทักเกอร์ก็ไม่ได้ไปสร้างแบบว่าเรื่องราวแบบว่ากับตัวละครที่มันแบบเป็นตัวหลักอะไรนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันสร้างกับจิตใจเราอ่ะมันสร้างบาดแผลในจิตใจเราอ่ะ
อืม อืม เออมัน เป็นแบบว่าเหตุการณ์เล็กๆที่ Impact มากคราวนี้มาดูตัวที่สิบตัวนี้คือเป็นตัวละครที่มาจากอนิเมะแต่มังงะนานแล้ว
ใช่
ก็คือตัวละครที่ชื่อว่ามาคิมะซังครับผมคุณมาคิมะอันนี้ต้องมาพูดกันก่อนนะครับว่ามี spoil เล็กน้อย อย่างที่แบบว่าถ้าเกิดว่าใครได้ดูตอนแรกครับก็จะเห็นว่ามาคิมะเนี่ยได้ทำการแบบว่าไปช่วยเหลือตัวพระเอกได้แบบว่าดึงตัวพระเอกเนี่ยให้เข้ามาร่วมกับองค์กรของตัวเองได้มีการแบบว่าได้ออกเป็นนักล่าปีศาจได้ปราบปีศาจแต่สิ่งที่แบบว่าทำให้ตัวมาคิมะเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่น่าให้อภัยจริงๆนะก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดการสูญเสีย การสูญเสียของเรื่องเชนซอแมนเนี่ยหลายครั้งเนี่ยมันเกิดจากตัวมาคิมะผู้อยู่เบื้องหลังต้องบอกเลยว่ามาคิมะเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความเป็น manipulator ต้องบอกว่าคนหลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะเป็นหมาของคุณมาคิมะทำให้เธอเนี่ยมีอำนาจในการควบคุมคนเหล่านั้นแม้กระทั่งตัวพระเอกของเราเอง ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เก่งมาก
spoil มาก
ๆและก็ร้ายมาก
ที่สุด
ๆ เช่นกันโอเค
คุณจะทั้งรักทั้งเกลียดในตัวละครนี้ไปเลย
ใช่ครับผมและก็อย่าลืมไปติดตามชม Chainsaw Man ผ่านช่องทาง
อ่า
Prime Video นะครับผมก็ตอนนี้มี อี พี แรกออกมาแล้ว ก็จบไปแล้วสำหรับ สิบ ตัวละครของเราเออในหัวข้ออะไรนะ ตัวละครที่ไม่น่าให้อภัยเนาะ
ตัวละครที่แฟนๆไม่น่าให้อภัยนั่นเองก็
ไม่แหบ
ใช่ครับผม
สำหรับพวกเรานะคะ โอตาคุห้าห้าก็จะมาในทุกวันพุธประมาณหกโมงเป็นต้นไปอาจจะหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งก็ขึ้นอยู่กับเทคนิค
อืม อืม เพื่อมาเกิดปัญหาเทคนิคอะไรพวกนี้
อ่าการเทคนิคที่บ่อยมากนะคะก็กำลังปรับแก้ระบบใหม่ที่เราเพิ่งได้มาอยู่เนาะเพื่อต้องการการทำ
อืม
live stream ที่ดีเนาะ
อ่าโอเคก็ก่อนจากกันเราจะอ่านคอมเมนต์
อ่าก็
อ่าเช่นเคย
อ่าอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะอ่าพี่โอ๊ตค่ะแล้วก็จะได้จากกันอย่าง
โอเคครับผม ก็จะเป็นคุณพระเอกนะผมก็บอกว่าวันนี้ไลฟ์ไม่มีปัญหาเลย ทุกคนเบอร์เย้
เย้
ผม
ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
ใช่ผมว่าเราขอ late ไปแล้วเออเขาจะได้แบบแก้ไขอะไรเรียบร้อยด้วย
ใช่
แล้วก็คอนเทนต์มันนี้ค่อนข้างจะไม่ยาวเนาะเออ
ใช่คอนเทนต์สบายๆแต่ก็ตึงอยู่
เออดูมีความแบบสบายๆกระชับใช่ แบบซึมซึมเลยเมื่อกี้เออ
ซึมรู้สึกรู้สึกปวดใจกันทุกคนทุกคนที่พูดออก่มานี่ปวดตับกันเลย
ใช อืม แล้วก็คุณนายธนัทนะผมเขาบอกว่าวิวฟิล์มฮีโร่ไปไหนครับวิวฟิล์มฮีโร่ไม่ได้ไปไหนครับผมก็แค่ อ่า เราทำสัปดาห์เว้นสัปดาห์เหมือนเคยเออ
อ่า
แล้วคราวนี้เราก็เลยแบบว่ามีอ่าสัปสัปดาห์หน้าเนี่ยเออจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบล็กอดัมแน่นอน เพราะว่าหนังจะเข้าแล้วเออ
อ่า ใช
เราอาจจะแบบว่าย้ายไปจัดพฤหัสหรือว่าวันศุกร์ก็แบบว่าอยากให้คอยติดตามทางเพจดูสักหน่อยว่า
่
อ่า เราจะเลื่อนไปวันไหน เพราะว่าเราอ่ะอ่ยากจะไปดูหนังก่อนแล้วคราวนี้ค่อยเอามาพูดถึงกัน
ใช
เออ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าได้ดูหนัง
อ่า
day one หรือว่า day two อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็แบบว่าเอามาพูดคุยกันในไลฟ์ได้ เออ เพราะว่า อ่าวิวฟิล์มฮีโร่เนี่ย เออ จะพยายามที่แบบว่าทำคอนเทนต์ให้มันมีความเกาะกระแสมากขึ้น
อ่า
เออ แล้วก็จะได้แบบว่า อ่า พูดคุยกันได้มากขึ้นด้วย โอเคครับ และต่อไปคุณพระเอกเนี่ยเขาบอกว่าเดือนนี้มีอนิเมะให้ดูหลากหลายมาก ถูกต้องครับผม
ที่สุดค่ะ
ใช่ ก็คือแบบว่ามีอะไรบ้างครับ มีกีฬา เออ มีแอคชั่นเลือดสาดมีอ่า
อ่า
comedy อ่า
แป๊บหนึ่งนะคะในรอบนี้นะคะก็แน่นอนว่ามีเรื่อง
ใช่ อ่า มีเรื่อง
ก็เรื่องแรกก็แน่นอนว่าบรีดกับสงครามเลือดพันปีนะคะเรื่องต่อมาก็แน่นอนว่าอย่างเชนซอแมนอนิเมะใหม่มาแรงลูกรักของมัปป้านะคะแล้วก็สาม
อืม อืม ใช่ใช่
My Hero Academia ซีซั่นที่หกกำลังตึงเลยโดยเฉพาะฉาก
ใช่ ตึงตึงเปรี้ยเปรี้ย
ตึงเปรี้ยๆเลยใช่
เออตึงเหมือนหนังยางเลย
อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ยังมี
โอเค
Spy Family อนิเมะนี้ part สองมาเรียบร้อยความน่ารักของอาเนียจัง แล้วก็น้องหมาคุงนะคะอินุซังนะคะ
อ่า
แล้วก็แน่นอนว่าอนิเมะขวัญใจสาวๆนะคะอนิเมะกีฬาอย่างบูร็อกโอ้โหอี
อืม
พี แรกมาก็ตาตึง ไม่ใช่การเตะบอลแต่เป็นการเตะหน้านะคะ
เอ อตาถลนเลยทีเดียว
และอีกสองเรื่องนี้นะคะอีกสองเรื่องนี้สองเรื่องนี้ลูกนะ
ต่อเรื่องนี้ต่อไปครับผมก็จะเป็นเรื่องอ่าม็อบไซโค
อ่า
ร้อยภาคที่สามนั่นเองครับผม
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หันไปอ่ะ
อ่าก็ม็อบไซโคร้อยภาคที่สามก็อนิเมะตัวโปรดของผมนั่นเองอ่าเออก็เป็นเรื่องราวของตัวพระเอกที่มีพลังจิตอ่าแต่ว่าพยายามจะไม่ใช้พลังแต่ตัวเองเนี่ยเก่งเทพมากๆอ่าก็เป็นตัวละครเอ้ยก็เป็นอนิเมะตัวตัวเอกเก่งเทพอีกเรื่องหนึ่งที่น่าดูอ่าก็สนุกสนานมากแล้วก็อ่าเรื่องสุดท้ายผมอ่าอ่าชื่อเรื่องว่าอะไรไม่รู้
อ่า อืม ใช่ ใช่ เหมือนไซตามะ
<laughs> ไหนอ่านหน่อยอ้าวภาษาญี่ปุ่น
เออ
<laughs> ตายแล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน
อ่ะ
<laughs> แอบเปิดโพยเล็กน้อยนะคะทุกคนเรื่องนี้นะคะ
แอบเปิดโพยเล็กน้อย
ใครรู้จักเหมือนเป็นเหมือน feel กันดั้มเลยอ่ะ
ใช่มันเป็นกันดั้มภาคหนึ่งนี่แหละครับผม
อ่า ที่มาออกใหม่แล้วก็ทุกคนรอแบบว่าติดตามอนิเมะนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผมแล้วก็บ๊ายบาย
เอ
บ๊ายบาย